ก็จะ
แต่วันไหน
สามลูกแล้ว
เนี่ยไปเป็นต้นเรียนเลย
ก็พูดกันนะเจ้ากันเรา
แกงฮัดแต่เดี๋ยว เอาลงไปเลยดิ โดนเลยไหม
หลายคนพี่น้องเราหลายคน
ไม่คาดไปหนึ่งสองสาม เอาโดนเลยเดี๋ยวหนึ่ง
เอา
เอาโดนเลยเอา
พี่น้องเรากันลืม
เออไม่ครับเอาโดนเลยหนึ่ง
จกสูงวันนี้ดิจกสูงวันนี้
นี่มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จบชนรถ
อะไรเปียก
เอา
พัน
ชนรถ
ทุ
ทุกวันไหนเลย
เอา
เฮ้ยวันนั้น วันนั้นมึงดำได้วันนั้นเดี๋ยวเวลไหม
อะไรอ่ะ
นี่ไงเอา
ไอ้เล็ก
เอาจำมันกี่คิวนะเอาโดนลงไปแล้ว โดนโดนกับข้ามาดิ เอาไง เอาโดนลงไปเลย
เอาตา
งั้นแล้วมึงไม่ไปเดี๋ยวมันเล่นแล้ว
หลังก็ผ่านที่เนี่ยผ่านนี้ก็ฟ้าได้
เอาตาไม่ใช่เปล่า
มาอยู่ตรงนี้เลย
ก็ได้ให้ได้กูจงรู้กูนับเลย ต้นช่องบะบุญช่องเก้าช่องเจ้าช่องเล็กตั้มเด็กก็เยอะคน
โดนเลย
บ้า
ลุกได้แล้ว
พาไปเองเลย
ได้แล้วคนรู้กันเดือนช่วยกัน
เอาเชือกขึ้นมากันเลยนะฮะเดี๋ยวกูโดนอะไรแล้วเชือกขึ้นมา
บะบุญช่องนะต้นช่อง ต้นสองคนเดียวลุงบ่
เนี่ยตก
ขวาขึ้นไม่ได้
เฮ้ยอย่าไปไหน เอาไปทำไม่ได้ ไม่ใช่มันทุกที่
เราพี่น้องเรามาก็รักกับพี่น้อง
เอาแค่ไปเอาเผามันทุกที่
ของเขาต้องเขาเดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวต้อง
ไหนไหนมึงโดดยังอ่ะ
ไม่โดนที่
ไป
ของเขาเป็นตัวนะแต่ตัวพี่หมดเลย ก็ส่งอยู่เลย
แตกไอ้ลูกนี้มึง นะพ้น แตกเลย
หลวนช่วยนะ
เนี่ยกงจอยลูกแตก
ช่วยหลวนช่วย ช่วยรู้
ไอ้โดนตีเขานี่
เอาเร็ว
เร็วได้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บโดนเลย
โดน
หนึ่ง
โดนเลย โดนเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาหนึ่งสองสามเอาเอาเอา
น้องร้องนะ ยกตัวไปไม่ได้น้องร้อง มาเอง
นี่แบบนี้ เขาเล่นแบบนี้
นิ่มเลยนิ่มเลยพี่นี่
นี่เขาเล่นแบบนี้จำไว้
เย้ อะไรดีดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรดีดิ
ไม่ได้น้องล้มแบบนั้นนะไม่
มึงกี่วิ่งเนี่ย
ดังปุ๊บเลย
บอกว่าอย่าวิ่งไงทำเหมือนเต้นนั่น
ไม่ร้องกดทนผมผู้ชาย แล้วกลับมาดูนี่ดิ เอาเลยได้
นี่เห็นว่าทำก้าแบบนี้ อันนี้กี่วิ่ง โอ้โอ้
มึงโดนเลยเราใหญ่แจ๊บ
โอ้เจ็บมือ
เอาหนึ่ง
ไป
หนึ่งสองสามทำก้าแบบนั้นนะอย่าวิ่งนะเออ
โดนเลย เออวันนั้นแหละ เอาเชือกขึ้นมากันเชือก
แต่ ทีหลังอย่าวิ่งเข้าใจไหม
เอาเชือกขึ้นมากัน
ไปไหนไป
อย่าวิ่งนะเดี๋ยวเจ็บ
แหกไม่หลับกูได้วะ
ไปไหนไปไหน
อันนี้ก่อนไหม
เอามา
เอาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
มึงอย่าวิ่งแบบนี้นะนี่
เอออย่าวิ่งนะมันล้มมือ
อย่าวิ่งแบบนี้มันโดน
เอาจับสูงๆ
เอา
จับแล้วก็ปล่อยไม่ต้อง เอาขาลงพื้นนะเข้าใจไหม เอาไป
ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ทำให้
เอาสูงเอาเนี่ยไม่อยากตีตามอันนี้นะนี่
เดี๋ยว มันมือ
เอาจับแบบนี้เลย
เอา
จับอย่าไอ้มันจับแบบนี้แต่ผม
โดดเลยโดดโดดมันจะมึงโดดน้ำมัน
ไป
อย่าวิ่ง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 วิ่งแต่เรา
เอาเชือกขึ้นมากันเชือก
บอกว่าอย่าวิ่ง
เชือกขึ้นมากัน
มึงอย่าวิ่งดิ
เฮ้ยวิ่ง
ครับถ้ามีเราจัดไปให้แต่ถ้าไม่มีถุงดอกนี่เอาถุงเรียนไปก่อน
นี่วันชูฟรีนี่แฮก แฮกชูโคแล้ว ลงไม่เก็ตเนาะ แฮกชูโคเลยวะ
ครับผมเดินทางรถไฟครับ ครับครับเดี๋ยวกี่เรื่อง ยังอยู่นี่ อยู่แค่นี้ มาเดี๋ยวครับ
ไปไหน เร็วเร็วเร็ว มึงไม่มากลับนะ
ครับอันเลยหัวใจ
เร็วๆไปก่อนทีนึงไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งนะ
เดี๋ยว
โดดเลย
เดี๋ยวจับมานี่เอาจับ
เนี่ยนี่กลัวแล้วมันก็
นี่จับข้างบนเนี่ยนี่
อย่าอ่ะมันทำจะดูของมันนอกเจ้ามันนี่
รวดเร็ว
โอ้โห
มึงเอาข้าขึ้นเลย
เอาก้าขึ้นเลยระวังทุกไม้
เอาไหมเอาขาขึ้น
มาคนต่อไปก่อนนะ
เอาขาขึ้นก่อนนะ
เชือกกูเลย
จับนั้นมันจะได้ไม่โดน
เอา
กลับมาที่เดิมแล้ว
พอถึงตรงนี้ถึงเอาก้าขึ้นนะที่ไม้ยวน
ไปแล้ว
เอาหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม โอ้ก้าก้าอู้ บาดเจ็บขึ้นหน่อยที
เออไม่มันปีตรงท้ายมุมนี้เลย
อันละเต้นทีนี้ทำมันอะไรเต้นกันเย็น
ช่วยคิมช่วย
ไงนู่นที่ไหนคิว
ไปทีไปที ไอ้น้อยมาแล้ว เร็วเร็วมา
จับไป กูมาจับมึงเถอะกูมาจับอย่างเดียวมันต้องกลัวอะไร
เอาก็ขึ้นกันกัน
กูมาจับอย่างเดียว
ขาขึ้นเออ โดด
อย่าเดินเลย อะไรตึ้งดีมากก่อน
เอาเลยไม่ได้
โอ้ยเอกเอกไว้เอกไว้
เกี่ยวมันกูทำไม่ได้เลยมา เดี๋ยวคุกคือหนังมันเสียกฎหมายนี่
หมายฮัก
อาจารย์
เออ
ได้มาไอ้เดี๋ยว ไอ้ได้ก่อนทีนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวดูให้ก่อน
ไหวเร็ว
ดึงเอามวกมาดิดึง
ทำไป
เอา
นี่นะบอก
ฮักง่ายผมจะฮักขาดลงหนังเย่
เสียบ้างไหมฮะ
สไปเดอร์แมนเลยมา โอ้
เอามึงมา เอามาไหนมึง ขึ้นมา
ได้มาเร็ว
หนังนี่มา
เล่น
เอาไหนนะ
หนึ่งสองสาม โอ้ กี่การกี่การกี่การ โอ้ โอ้
จับจับจับเล่น
พอแล้วพอแล้วโอ้
สุดยอดจริง
เอาคนต่อไป
อย่าเข้ามาตะบุ
หักไหมอู้ไม่ขึ้น
ไม่ยักหรอกไหม
ไม่พ้นไม่พ้น บู๊ไม่พ้น
เอาไปเอา
เอาเร็วหนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวขึ้นเอา
เอาขึ้นก่อน
ยังเอาไป เดี๋ยว
ต้องพาไปไว้ต้องเวียง
เดี๋ยวเวียงไงเดี๋ยวเวียงไง
อู้ โอ้ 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 โอ้ดูพันเรียน ระวังระวังเลียนนะระวังเลียนนะคุณ โปโปโป
วิ่งดังลงไปทางนู้นทางนี้เหรอ
เอาเร็วเร็วเร็ว
การกาปิด
อย่ากาไปแต่ ตอนนี้เปียกบอกกันจริงแต่ได้กันจริง
กาติดกาติด
พอแล้ว
เดี๋ยวตาก้อยเอาลูกกัน
ไม่ต้องให้ต้องให้หนูยกเดี๋ยวน้องพลัดเนี่ย
เอาขึ้นเลยมึงอย่าเก่งตูดดิ
เต้นเต้นเต้น
คานเขา
หนึ่งสองโอ้ พอแล้ว ออกแล้วออก
แหม ลงรักคนดีเลยอย่า เสียมากเลย ห่อมือ
นี่หนูออกก่อนเนี่ยทีน
จะเอาเลยไอ้นาย
อ่อนเปียก
ออกก่อนเร็ว
มายืนเยอะเขา
หนูเรียนออกก่อนเร็ว
อ่อนอ่อนอ่อน
ก็เรียน
ยับมายับมาก่อนหน่อย
ออกมาออกมาเร็ววิ่งลงมาเร็วกระลัดลงมาเร็ว
ต่อต่อต่อ
ไป
จ้าจะเป็นอะไรของเขา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผม กดติดตามเหมือนกัน โอเคครับ ไป